Yeah. Came at seventeen. Damn.
Give me my money. Give me my money.
ครับนี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่เรามาเบิกผลิตภัณฑ์น้ำผักพลูคาวสกัดสด ออดาต้านะครับที่ เราได้นำสินค้านี้นะครับไปบอกต่อแล้วก็แนะนำสิ่งดีๆกับผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์น้ำผักพลูคาวสกัดสด วันนี้เบิกไปประมาณ เจ็ดถึงแปด ลังกันเลยทีเดียวนะครับ ช่วงนี้กำลังเป็นกระแสกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดเลยนะครับ น้ำผักพลูคาวสกัดสด และช่วงเวลานี้กระแสแบบนี้นะครับ ใครที่สนใจน้ำผักพลูคาว เอาไปดูแลสุขภาพ เอาไปเพื่อนะครับสร้างภูมิคุ้มกันให้กับ ตัวของท่านเองนะครับ ช่วงนี้ก็สามารถที่จะสั่งซื้อหรือ เลือกมาดื่มได้เลยครับ น้ำผักพลูคาวสกัดสด ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและตอบโจทย์ ช่วยสร้างเกาะภูมิคุ้มกันให้หนาแน่นได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ